สวัสดีค่ะ พัฒนาการอำเภอแม่ลาน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุเทพเฉลิมโชคไพศาลนะครับ เป็นนพตนะครับ หรือว่า นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนั่นเองนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเอามื้อสามัคคีครับ ที่แปลงของนายประกิตนะครับจำนวนสามไร่นะครับ วันนี้ที่เราจะมาเอามื้อก็คือก็จะมี เราจะมาปลูกครับ เป็นต้นไม้นะครับ เป็นอันนี้เป็นมะม่วงครับมะม่วงมะพร้าวครับ แล้วก็มี ต้นมะนาวครับ แล้วก็มีชะอมมะพร้าว แล้วก็มี ฟ้าทะเลโจรครับผม เป็นสมุนไพรนะครับ จะมาปลูก รอบๆบ่อนะครับ
คาถาเลี้ยงดิน เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช Feed the soil and let the soil feed the plant เจียมไดไอไดเจียมตะนำ เลี้ยงเพชรเพชรเลี้ยงคิว เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ
ไลโจรนะคะ สมุนไพร ต้านโควิดค่ะ วันนี้เราสร้างความมั่นคง ทางอาหาร
ปล่อยแหนแดงกันนะคะ ลงบ่อปลานะคะ เพื่อเป็นอาหารปลา แล้วก็อาหารสัตว์นะคะ ไปปล่อยกันเลยค่ะ
ครับผมนายประกิต ถิ่นลาน้อยครับ เจ้าของ แปลง โคกหนองนาครับ
กี่ไร่ครับ
มีสามไร่
สามไร่นะครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นโคก
โคกนะครับ
โคกหนอง
หนอง แล้วก็นานะครับ
แล้วก็นา นา
นาครับพื้นที่นี้ครับ
อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่
อันนี้คลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่แล้วก็น้ำก็จะลงมาตรงนี้นะครับ
ไส้ไก่ ใน ครับผม ในนานี่ ในหนองนี่มีปลา
มีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลาสวายปลายี่สก
ปลาสวายปลายี่สมนะครับ
ปลาทับทิม
ครับ
ปลาจาระเม็ด
ปลาจำระเม็ดนะครับ โอเคครับ
ประมาณสองพันตัวครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นกระบวนการในการเอามื้อสามัคคีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้แบบพัฒนาการอำเภอนะครับ ได้พูดคุยนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอามื้อสามัคคีที่แปลงที่ประกิตถิ่นลาน้อยนะคะ ค่ะบ้านห้วยรินค่ะตำบลแม่ลาน้อย วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะคะที่มาอบรมแล้วก็มาร่วมเอามื้อสามัคคีกัน วันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเอากิจกรรมไปใช้ในแปลงเรายังไงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเจ้าของแปลงนะคะ ที่ประกิตมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ลาน้อย
น้อย เฮ้ อ่าเอามือไปแล้วนะคะ แม่ลาน้อยบ๊ายบายจ้า